รถนะคะมาจอดมาถึงตรงตำบลนามะเฟืองนะคะ น่าจะเกิดอุบัติเหตุ เออเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ข้างหน้านี้นะคะ มองไปเห็นแวบๆนะคะ เป็นรถ เอ่อสิบล้อนะคะ จอด พลิกตะแคงขวางเส้นทางสัญจรนะคะ รถไป รถวิ่งไปมาไม่ได้นะคะ ต้อง ต้อง จอดติดเป็นแถวเลย
กำลังลากกำลังลาก กำลังดึงอยู่ ขวางทางครับ
เรามาดูกันนะคะว่า
แม่นแม่นครับ
เอ่อเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เพิ่นว่ามันไปบ่ได้เพิ่นเลยบ่ไป
มองเห็นแล้วใช่ไหมคะ รถสิบล้อคันเบ้อเริ่มเลยนะคะ รถนะคะ ต้องใช้รถมารถยกนะคะ มาลากนะคะ ยกไม่ได้ตอนนี้ต้องลากให้ ออก ให้ลากไปข้างทางนะคะจอดข้างทางจะได้รถเอ่อ ประชาชนจะได้สัญจรไปมาได้นะคะ เอ่อ สอบถามนะคะ ปรากฏว่าคนขับหลับในนะคะขับมา แล้วก็ พุ่งชนหลักกิโลข้างทางนะคะ แล้วก็ ตกใจนะคะ ก็หลบนะคะหลบก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นนะคะ บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะคนขับ
อืม
โอเคครับ มาไหนครับ